บ้านหลังนี้เหรอ
อืม บ้านหลังเนี้ยแหละ
เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยถอดรองเท้ากันเถอะ
ใช่หลังนี้เหรอวะ
ใช่เหรอวะ
ไม่เห็นมีใครอยู่
ลองปล่อยก็ได้
อย่าเพิ่งเคาะก่อน
ไม่ทันละ เฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ยมันเงียบๆเนาะ เฮ้ยเฮ้ยไหว้ก่อนไหว้ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
ว่าใครกันเหรอ
มึงไหว้ดีนะ
ไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็น
เออเออไหว้ไปเถอะนะ
ไหว้ดิ
ไหว้เถอะ
เฮ้ยมา
นี่
ไม่
อยู่ด้วยกันดิ
กลัวอะไร
เออน่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
เออ
นั่งเถอะ เฮ้ยคิดทำไมวะ
จะพูดอย่างนั้นทำไมวะ
ก็มันไม่มีอะไรอ่ะคิดมากกันไปเองหรือเปล่า นั่งเมื่อยแล้วเดินมาตั้งไกล
ไม่เอาอ่ะ
น่ากลัว กลับกันเถอะ
มึงอย่าเฮ้ยไม่อยู่คนสุดท้าย ได้
เฮ้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
จะดีเหรอกี้
ปกติดีนะเว้ยไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริง ขึ้นมาดิ
เอาแม่งเออ คือลงมาเร็วๆสิมึงขึ้นเร็วๆสิ แม่งช้า
เป็นอะไรกันหมอ
มึงลงได้
เฮ้ย
มึงเห็นอย่างกูเห็นปะวะ
เอ้ยกูเห็นกูกูเห็นนะมึงเห็นปะ
เห็นอะไรหรอ
กูเห็น กูเห็นจริง
มึงไม่เห็นเหรอ
มึงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
เออน่าช่างมันเถอะอืมก็ก็กูเห็นไง น่าเออน่าอือหือ
กูไม่อยากอยู่แล้วว่ะ
เห็นอะไรหรอ เห็นผู้ชายเหรอ
เฮ้ยอีบ้า
บ้าอะไร
น่ะ เชี่ยมันบ้านผีนะเว้ย
มึงรู้ได้ไงว่าเป็นบ้านผี
บ้า
อ้าวกูเจออ่ะกูเจอ
กูก็เจอ
นั่นไง
กูไม่เจอ
เออ มึงจะไปไหนมึงก็ไปไป
ไปละ
ไปไหน
ไปฉี่จะไปไหม
ไปเถอะ เรื่องนางข้างๆ
เฮ้ยกี้
อะไรหรอ
ขอเมคด้วยสิ
ขอเมคด้วยสิ